สวัสดีครับผม TheBew นะฮะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับการรีวิวหนังสือการ์ตูนรุ่น Limited Edition นะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวหนังสือเรื่องเพื่อนร่วมชั้นที่จะกระโดดตึกคนนั้นเรามาปี๊บกันเถอะ เล่มที่สองนะครับผม นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าเล่มนี้เป็นเล่มจบแล้วนะครับผม นะฮะ ก็ถือว่าไวเหมือนกันเนาะมีแค่สองเล่มเอง โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะฮะ ไปครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะมาแกะกันอยากให้ดูแพ็กเกจด้านนอกก่อนนะฮะ นี่ครับ ส่วนของด้านหน้า ก็เหมือนเดิมฮะ เขาทำเป็นแบบแนวนอนเนาะ นี่ เปรียบเทียบกับเล่มหนึ่งเลย นี่ครับ เป็นแบบนี้เนาะ ด้านข้างก็ ครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก นะครับ เหมือนกันทั้งสองด้านเลย แล้วก็ด้านหลัง ก็เป็นแนวนอนอีกแล้วเนาะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะมีแถมพวกเอ่อ short story อะคริลิก keychain โปสการ์ด ตัว light novel ก็ special jacket นะครับผม โอเค อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลางั้นเราไปแกะกันเลยเนาะ ไป เนี่ยแกะมาง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะ อ๋อ โอเคครับ ต่อไปเราก็ไป ดูส่วนของ ข้างในกันเลยนะฮะ โอเค เปิดมาง่ายกว่าที่คิดฮะ โอเค ส่วนของด้านในก็จะ มานี้ โอเค มานี้ก่อนนะ นะครับจะห่อปกพิเศษมาให้แบบนี้เลย ด้านหลังก็ ถ้าเป็นพวงกุญแจ ครับผม เนี่ย ก็น่ารักอยู่เนาะ เดี๋ยววางนี้ ก็ ด้านหลังก็ นะครับจะมีแถมโปสการ์ดกับ เอ่อเรื่องสั้นพิเศษให้เนาะ โอเคมาแกะกันเลย เหมือนเดิมฮะ ต้องค่อยๆแกะเนาะ โอเค ให้ดูในส่วนโปสการ์ดก่อนเนาะ นี่ครับคุณโคกะคุมิจังในชุดยูกาตะเนาะ โอเคน่ารัก เอาไว้ข้างหลังไป แล้วก็ส่วนของเรื่องสั้น เนาะ เปิดให้ดูกัน โอเค มีให้ดูแค่สองตอน โอ เค ก็มีแค่นี้เนาะ แล้วก็ส่วนของ รูปเล่มก็ อ่ะเดี๋ยวให้ดูปก นอกก่อนแล้วกัน นี่ครับส่วนของปกพิเศษ ก็จะได้มาประมาณนี้เลย นะ โอเค ไปก็ ระวังนะ ส่วนของปกธรรมดานะครับผม นะ ก็นี่ครับ นี่เนาะ ชื่อเรื่องก็เพื่อนร่วมชั้นที่จะกระโดดตึกคนนั้นมาปี๊บกันเถอะ สอง เริ่มฉบับจบนะครับผม แล้วก็มีเขียนบอกอย่างนี้เลย โอเค ต่อไปมาถึงส่วนของเนื้อหาหลักกันแล้วนะฮะ ก็ นี่เลย ถ้าพร้อมก็ไป เปิดดูกันเลยเนาะ โอเค หน้าแรกก็ เหมือนกับรูปปก อย่างเลยเนาะ โอเค ต่อไป อ๋อ สารบัญตรงนี้แล้วก็ มีหน้าพับให้ด้วย นะ จะเป็นรูปอะไรก็ไปลุ้นกัน ด้านนี้ก็ อืม เหมือนจะมีพวกแนะนำตัวละครเนาะ โอเค ต่อไปก็ โอ้ พับเป็นแบบนี้เลย ส่วนของตัวละครก็จะมีประมาณนี้ เนาะ ก็ ทำมาได้สวยอยู่ เนาะ น่ารักทุกตัวเลย ต่อไปก็ส่วนของ รูป ด้านหน้าเมื่อกี้เนาะ ไปเปิดดูกันเลย โอ้ อ๋อ เป็น รูป นี่เนาะ ตอน แบบ เอ่อ โรงอาบน้ำเหรอ อืม ใช่ น่าจะโรงอาบน้ำแหละ ก็น่ารัก ส่วนของปกก็มีแค่นี้เนาะ โอเค ไปต่อกันเลย โอเค ก็เหมือนเดิมนะฮะ เราจะให้ดูแค่รูปก่อน โอ้โห กูมีจังหมดสาวแว่น ของดี นะ โอเค ก็ ตรงคอนเซปต์ ยังมีพวก พวกแบบขึ้นชัดอะไรพวกนี้มาด้วยเนาะ นี่ ไป อืม เหมือนมาถึง งานวัดอะไรสักอย่างเนี่ย ต่อเลย โอเค อ๋อ อีกตัวคอนเนาะ เราผ่านไปเลยแล้วกัน โอ้ คือมีจังปิงปองเหรอ โอเค อืม แป๊บเดียวก็จบแล้วเนี่ย โอ้ชุดว่ายน้ำ โคตรดี อืม โอเค ชิไม่ขีดแล้ว ก็ จบแล้วเนาะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวหนังสือนิยายเรื่องเพื่อนร่วมชั้นที่จะกระโดดตึกคนนั้นเรามาปี๊บกันเถอะเล่มที่สองเริ่มจบแล้วนะฮะ โอเคครับหลังจากที่ เรา ลองอ่านมาตั้งแต่ เริ่มแรกก็รู้สึกว่า มันไม่ได้มีแค่ เรื่องแบบ เอ่อปี๊บอย่างเดียวเนาะมันมีเรื่องของ ในห้องเรียนบ้างเอ่อ อะไรประมาณนี้นะ โอเค ซึ่ง โดยรวมก็ถือว่า ของดีเนาะ อ่ะโอเค โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ ส่วนถ้าใครอยากติดตามหรืออยากซื้อ หนังสือพวกนี้มาอ่านเพิ่มก็ไป กดสั่งซื้อที่เว็บ phoenixnext dot com นะฮะ ของโคตรดีเลย โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เย้